ค่ะนี่คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวพี่ทิพย์จะแปะไว้ใต้คลิปนะคะ เทแป้งข้าวเหนียวลงไปเลยนะคะ จากนั้นเทน้ำตาลทรายไปเลยค่ะ วันนี้พี่ทิพย์ใช้น้ำตาลทรายขาว ล้วนนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงเนาะ จากนั้นใส่หัวกะทิลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่ไปนวดไปนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็นวดแป้งไปนะคะ นวด เยอะๆแป้งเขาจะได้นุ่มนะคะ อันนี้เราใส่น้ำกะทิหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทยอยใส่น้ำเปล่าแล้วก็นวด เขาอีกนะคะ เนี่ยค่ะ เรานวดเขาสัก สิบห้าหรือยี่สิบนาทีนะคะ เขาจะได้นุ่มนะคะ ค่ะ เรานวดเขา เรานวดเขาจนครบ สิบห้านาทีแล้ววันนี้พี่ทิพย์นวดสิบห้านาทีเนาะ แล้วเติมน้ำน้ำเปล่าลงไปนะคะ ให้แป้งเขาเหนียวเนาะ เติมน้ำเปล่าลงไป ทีนี้เราก็เติมทยอยเติมได้เลยนะคะ ทีนี้ พอเรานวดมานานแล้วเราก็คลายแป้งเขาทีนี้ ใส่ให้หมดเลยนะคะ ทำไม เหลวประมาณนี้นะคะ ให้เขาไหลเป็นสายอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปนะคะ มะพร้าวอ่อนนี้เราต้องเอาไป เข้าไมโครเวฟหรือว่าไปนึ่งให้สุกก่อนนะคะ เขาจะได้เก็บไว้ได้นานเนาะ ได้ไม่เสียนะคะ ขนมเข่งเราจะเก็บไว้ได้นาน ค่ะ จากนั้นพี่ทิพย์ก็จะปาด รอบๆเขา เข้ามานะคะ ก็คนเขา เดี๋ยวพี่ทิพย์จะไปใส่ ตู้เย็นพักไว้สัก หนึ่งถึงสองชั่วโมงนะคะ หรือใครมีเวลาก็พักไปได้ สองสาม ชั่วโมงเลยนะคะ พักนานเขาก็จะนุ่ม ค่ะ พี่ทิพย์เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ เมื่อกี้ เดี๋ยวเรามา ตักใส่กระทงและนึ่งกันเลยนะคะ ตักใส่กระทงกันเลยนะคะ เหมือนเดิมกระทง เราก็ทาน้ำมันพืชนะคะ ทาให้ทั่วเลย เขาจะได้ไม่ติดนะคะ นี่พี่ทิพย์ทาไว้หมดแล้ว แล้วทีนี้วิธีการที่ว่าจะให้ขนมไม่เสียรูปทรง เราก็ใส่ให้เต็มแบบนี้นะคะ ถ้าไม่เต็มเราก็สามารถเอา เอาถ้วยหรือเอาอะไรก็ได้มา มาวางให้เต็ม หรือพิมพ์ขนมหรืออะไรก็ได้นะคะ มาวางให้เต็มแบบนี้ แต่ถ้าเรามีพิมพ์ขนมที่พอดีกับกระทง เราก็สามารถใส่ไปได้เลย วันนี้เดี๋ยวพี่ทิพย์จะใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้พี่ทิพย์ตั้งน้ำไว้ให้เขาเดือดแล้วนะคะ ถ้าใส่ถ้วยจีบรองก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็มา ตักขนมใส่กันเลย เดี๋ยวพี่ทิพย์จะใช้ถ้วยถ้วยตวงนี่แหละตัก ใส่ไปให้เต็มเลยนะคะ เพราะว่าเขา เขาฟูขึ้นนิดหน่อยนะ เวลาเรานึ่งขนมอะเขาจะฟูขึ้นนิดหน่อย แต่พอสักพักเขาก็จะยุบไปนะคะ มันเขาจะไม่เต็ม เราก็ใส่ให้เต็มพอดีไปเลย เขาฟูนิดเดียวแล้วก็ค่อยยุบเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราไปไปนึ่งบนน้ำที่เดือดเลยนะคะ น้ำที่กำลังเดือดแบบนี้เลยนะคะ น้ำนะคะ แล้วเราก็เช็ดฝาหม้ออย่ามีน้ำเนาะ วางไปเลย จากนั้นเราเบาไฟกลางนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูกัน ค่ะ เรามาดูกันเลย ขาวโบ๊ะเลยเที่ยวนี้เพราะว่าพี่ทิพย์ใส่น้ำตาลทรายขาวอย่างเดียวนะคะ เสร็จเรียบ เนี่ยค่ะ เราเอาออกมาแล้ว เราจัดทรงก็ได้นะคะ เนี่ยเราสามารถจัดทรงก็ได้เวลาเราเอาออกมาแล้วเนาะ ค่ะ เมื่อเราเป็นสนิทแล้วนะคะ เราจะมาแต้มจุดสีแดงกัน ใครจะไม่แต้มก็ได้นะคะ ใช้ปลาย ไม้นะคะ ปลายตะเกียบก็ได้ ปลายไม้จิ้มลูกชิ้นก็ได้ จิ้มลงไปเลย
แบบนี้เลย
สีผสมอาหารสีแดงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูเนื้อกันนะว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้พี่ทิพย์วางไว้ให้เขาเย็นสนิทแล้วเนาะ แล้วก็มาแต้มจุดสีแดงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองดูเนื้อว่าเป็นยังไง อันนี้วางไว้ข้ามคืนแล้วเมื่อคืนทำดึกมากเลย เห็นไหมคะ เขาลอกออกมาง่ายเพราะว่าเราทาน้ำมันพืชเนาะ นี่เราทาน้ำมันพืช เนื้อเหนียวหนึบ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อ ปึ๊บ เห็นไหมคะ เหนียวหนึบมากเลย อันนี้วางไว้ข้ามคืนแล้วนะคะ พี่ทิพย์มาชิมตอนข้ามคืนแล้วนะ เมื่อคืนทำดึกมากเลย โอ้โห ลองชิม อืม หอม เขามีความหอมกะทิมากเลยนะคะ อืม อืม อร่อยมากเลยค่ะ สูตรนี้เป็นอีกสูตรที่น่าลองนะคะ ใช้กะทิ น้ำตาลทรายขาว ส่วนผสมไม่เยอะนะคะ ลองดูนะคะ ความยืดของเขานะคะ นุ่มนุ่มนุ่มมากเลยนะคะ มีเนื้อมะพร้าวอ่อนด้วย โอเคค่ะ ค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง ทำกินง่ายสไตล์ทิปไว้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ